สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอิร์ธจาก Top Car นะครับแล้ววันนี้ Mercedes-Benz นะครับก็ได้เปิดตัว C Class ตัวใหม่นะครับนั่นก็คือตัว C Class ที่เป็นตัว ดับเบิลยู สองศูนย์หก นะครับเป็น Generation ที่ ห้า แล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว C สองศูนย์ D AMG นะครับที่มาโชว์นะครับ C สามร้อย อี ยังไม่มาโชว์นะครับและตัว C สองศูนย์ D Avantgarde ก็ยังไม่ได้มีมาโชว์นะครับก็เดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่าครับว่า C สองศูนย์ D AMG ของ Generation ที่ ห้า ดับเบิลยู สองศูนย์หก มีอะไรแตกต่างไปบ้างมาชมกันครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ให้ดูก่อนว่ากันชนหน้ากระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจาก Diamond Grille นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ Benz แล้วนะครับผมมาดูกระจังหน้ากันชัดๆดีกว่า นี่ครับก็จะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz นะครับผมครับเป็น แอล อี ดี High Performance นะครับผมนี่เลยเห็นไหมฮะสวยงามมากๆนะครับ คือตัวนี้ดุมากๆเลยและตัวล้อมาดูกันก่อนครับคล้ายกับตัว ซี แอล เอส นะครับผมโหล้อสวยงามมากๆเลยครับเห็นไหมครับพละกำลังของ C สองศูนย์ D AMG เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็น สี่ สูบ สองพัน นะครับผมให้ดูในส่วนของเบาะหลังกันก่อนดีกว่าครับก็ด้านหลังเหมือนเดิมเลยครับทุกอย่างเหมือนเดิมเลย เท่ากันกับ C Class ตัวเก่าเลยนะครับตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับก็ตรงนี้ panel ตรงนี้ก็จะแปลกไปนะครับตัว trim เห็นไหมฮะ trim ก็จะเป็น Piano Black นะครับตัวเปิดปิดก็ทำได้ดีเห็นไหมฮะส่วนในเรื่องของหลังคาให้มาดูหลังคาก่อนครับผมหลังคาเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับเหมือนเดิมเลยตามสไตล์ของ C Class AMG เท่านั้นนะครับก็จะเป็นหลังคาแก้วเต็มบานครับเห็นไหมครับจะคล้ายคลึงกันกับตัว E Class สองหนึ่งสาม Facelift นะครับคือทรงจะเฉี่ยวมากขึ้นเห็นไหมฮะเฉี่ยวนี่ครับ diffuser นะครับก็จะเป็นทรง AMG นะครับมีปลายท่อคู่ทั้งสองฝั่งอ่าสองมุมฝั่งนี้ครับนี่กับตรงนี้นะครับปุ่มออกมาทำมาได้ดีนะครับเห็นไหมฮะก็จะพับเบาะลงไปแล้วครับผมในส่วนของภายในนะครับเห็นไหมฮะว่าพวงมาลัย AMG ทรงใหม่นะครับเป็น touch screen แบบนี้ดูสปอร์ตมากๆคือผมชอบมากๆเลยในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นเรือนไมล์ สิบสองจุดสาม นิ้วและตรงด้านกลางนะครับเป็น สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วที่หันเอียงเข้ามาหาคนขับนิดนึงนะครับผมทำให้ง่ายต่อการใช้งานมากๆและดูจอครับโหผมบอกเลยนะว่าคือ iPad ย่อมๆเลยแล้วระบบไหลลื่นของเขาเนี่ยดีมากๆโอ้ดีจริงๆครับเนี่ยดูผมผมยังใหม่มากเลยนะยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับแต่ก็เราดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอ่านี่ครับผม Ambient Light ที่เปลี่ยนสีไปตามการใช้งานนะครับผมที่อยากได้สีอะไรนะครับโอ้โห seat ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้คือเป็นระบบสั่นเล็กน้อยนะครับทำให้แบบว่าไม่รู้สึกเบื่อเกินไปอ่าตัว light อันนี้ก็เป็น setting ของตัวรถนะครับโอ้โหใช้งาน smooth มากๆ auto lock ทุกอย่าง มีหมดเลย navigation เขาบอกว่า map เนี่ย โอ้โห สุดยอดมากๆ ดูฮะ ดูฮะ นี่นะครับ ช่องแอร์ก็เป็นแบบใหม่หมดแล้ว สามช่องนี้ ตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ โอ้โห นี่ฮะ นี่ตรงนี้คือสแกนนิ้วนะ ใช่ เป็นสแกนนิ้วที่เรียกว่าตามการใช้งานของคนขับ สมมติ สาม คน โปรไฟล์ สาม คน มันสแกนนิ้วปุ๊บ จะเลื่อนเบาะอะไรทุกอย่าง เบาะ seat ทุกอย่างเป็น memory ที่เราเซตไว้เบาะเนี้ยผมอาจจะยังไม่ชินเพราะว่ามันมันคล้าย iRobot เหมือนกันเนาะ ดูสวยงามมากๆตัวนี้ แค่แบบเหมือน touch เองนะ แค่ touch เองนะ ไม่ต้องแบบดันไปแล้วนะครับ นี่เบาะ memory นะครับ ปุ่มเปิดปิดล็อกทำออกมาได้สวยมาก สองศูนย์หก โห สุดยอดจริงๆ โอเคสำหรับ C Class คันนี้นะครับ Mercedes-benz C Class C สองศูนย์ D ชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ เป็นตัว Generation ที่ ห้า นะครับใหม่ยกแผงแทบหมดเลยทั้งกันชนหน้ากันชนท้ายตัวล้อภายในทุกอย่าง และยังมีตัว C สามร้อย อี อีกนะครับ ว่าจะมาตอนปลายปีนี้นะครับ ถ้าใครจองตัว C สองศูนย์ D เนี่ยครับ จะมาตอนประมาณพฤษภาครับผม สามารถรับรถได้เลยครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามทั้ง Top Car จาก Facebook และ YouTube ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ